ครับ สวัสดีครับเพื่อนวันนี้โยเอา iPhone สาม เครื่องนะมาอัปเดต iOS สิบแปด นะ ตัวล่าสุดเลยนะ iPhone สิบห้า Pro Max iPhone สิบสี่ Plus iPhone สิบเอ็ด นะ อ่ะ โอเค เริ่มกันเลย จัดไปครับ เริ่มอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ เริ่มอัปเดตกันครับผม ทั้ง สาม เครื่องเลยนะ สิบห้า Pro Max สิบสี่ Plus สิบเอ็ด นะครับผม ตอนนี้นะ สี่สิบสี่ นาทีนะ iPhone สิบสี่ Plus นะ เริ่มทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค ปล่อยไปเรื่อยๆนะ ปล่อยไปเรื่อยๆนะ และแล้วครับ ใช้เวลา ห้าสิบสาม นาทีนะสำหรับ iPhone สิบสี่ Plus นะ ก็อัปเดต iOS สิบแปด เป็นที่เรียบร้อยครับ โอเค ไปกันต่อนะ แล้วก็ iPhone สิบห้า Pro Max นะ ก็ใช้เวลาประมาณ หกสิบห้า นาทีนะ เริ่มอัปเดต iOS สิบแปด ครับผม แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ และ iPhone สิบห้า Pro Max ใช้เวลานะ เจ็ดสิบสาม นาทีนะ อัปเดต iOS สิบแปด เป็นที่เรียบร้อยนะ เจ็ดสิบสี่ นาทีนะ iPhone สิบเอ็ด นะ เริ่มอัปเดต iOS สิบแปด นะครับ และ iPhone สิบเอ็ด นะ เจ้าน้องเล็กนะ ก็ใช้เวลาทั้งสิ้นนะ ประมาณ แปดสิบสอง นาทีนะครับเพื่อนๆ เพื่ออัปเดต iOS สิบแปด เป็นที่เรียบร้อยครับ โอเคครับ